สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องรสในวรรณคดี ซึ่งนักเรียนแต่ละคนก็ได้รับใบความรู้ไปอ่านมาแล้วนะคะ สำหรับรสในวรรณคดีนะคะเป็นคุณลักษณะของวรรณคดีที่ทำให้ผู้อ่านมีอารมณ์ความคิดตอบสนอง กับสิ่งที่กวีนะคะต้องการนำเสนอ เปรียบเหมือนกับอาหารนะคะที่มีรสชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวหวานมันเค็ม การอ่านวรรณคดีก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่รสชาติในการอ่านวรรณคดีนั้นไม่ได้สัมผัสด้วยลิ้นด้วยสัมผัสด้วยรสชาติหวานเปรี้ยวมันเค็มนะคะ แต่เป็นการสัมผัสด้วยรสถ้อยคำสำนวน ท่วงทำนองในการแต่งคติเตือนใจ แล้วก็อารมณ์สะเทือนใจที่แฝงอยู่ในวรรณคดีแต่ละเรื่องนะคะ ซึ่งรสในวรรณคดีนั้นเป็นรสชาติที่น่าลิ้มลองนะคะ น่าสัมผัสสำหรับผู้ที่อ่านวรรณคดีไทยค่ะ สำหรับรสในวรรณคดีไทยนะคะ แบ่งออกเป็น 4 ชนิด คือเสาวรจนี นารีปราโมท พิโรธวาทัง และสรรปังคพิสัย สำหรับชนิดแรกนะคะคือเสาวรจนีคำว่าเสาวรจนีนะคะเกิดจากคำสองคำคือคำว่าเสาวะ แปลว่าดี แปลว่างามนะคะ และอีกคำหนึ่งนะคะก็คือรจนี หมายถึง ตกแต่ง หรือประพันธ์ หรืออาจจะแปลว่างามก็ได้ นะคะ รวมแล้วนะคะคำว่าเสาวรจนีหมายถึงการประพันธ์นะคะในสิ่งที่ดีงาม เอามาแปลใหม่นะคะก็ได้เป็นว่า รสในวรรณคดีนะคะที่กล่าวถึงเสาวรจนีนั้นจะเป็นบทชมโฉมนะคะชมได้ทั้งผู้หญิง แล้วก็ผู้ชายนะคะ ชมความงามตามธรรมชาตินะคะชมป่าไม้ต้นไม้นะคะแล้วก็เป็นการชมวัตถุสิ่งของก็ได้นะคะ ดังตัวอย่างเช่นบทชมนางเงือกนะคะ ที่พระอภัยมณีเจอนางเงือกครั้งแรกนะคะก็จะมีบทชมโฉมนะคะนางเงือกในตอนที่พระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทร นะคะในข้อความที่ว่าพงกษัตริย์ทัศนานางเงือกน้อยดูแช่มช้อยโฉมเฉลาทั้งเผ้าผมประภัยพักลักล้ำล้วนขำคมทั้งเนื้อนมนวลเปล่งออกเต่งสวงขนงเนตรเกตกรอ่อนสะอาดดังสุรางนางนาฏในวังหลวงพระเพลินพิศคิดหมายเสียดายดวง แล้วหนักหน่วงนึกที่จะหนีไปนะคะเป็นตอนที่พระอภัยมณีก็คือพงกษัตริย์เนี่ยนะคะเห็นนางเงือกน้อยครั้งแรกนะคะดูแล้วนางเนี่ยมีความโฉมเฉลานะคะสวยงามนะคะตั้งแต่ผมเลยนะคะประไพพักลักล้ำล้วนขำคมหน้าตาก็คมขำนะคะ ทั้งเนื้อนมนวลเปล่งออกเต่งซวงหน้าอกหน้าใจนะคะก็เต่งตึงสมกับเป็นสาวแรกรุ่นนอกจากนั้นนะคะก็ที่ใบหน้านะคะก็มีความงามนะคะขนงเนตรเกศกรอ่อนสะอาด ขนงก็คือคิ้วนะคะตานะคะผมมือเนี่ยอ่อนสะอาดคำว่าสะอาดในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไม่สกปรกนะคะสะอาดในที่นี้นะคะ แปลว่าสวย แปลว่างามนะคะ คิ้วตาผมเนี่ยนะคะ มีความสวยงามนะคะ เปรียบเทียบเหมือนกับนางในที่อยู่ในวังนะคะพระอภัยมณีก็มองแล้วนะคะ พินิจพิจารณามองแล้วรู้สึกว่าเสียดายที่จะไม่ได้พูดคุยเพราะว่าต้องรีบหนีนางผีเสื้อสมุทรไปอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะบทชมโฉมหรือว่าเสาวรจนีนะคะ ต่อมานะคะชนิดที่2ก็คือนารีปราโมทนะคะ เกิดจากคำสองคำเหมือนกันนะคะคือคำว่านารีนะคะแปลว่าผู้หญิง กับคำว่าปราโมทนะคะแปลว่าความบันเทิงใจความปลื้มใจ นะคะ ถ้าจะกล่าวก็คือบทรสวรรณคดีนารีปราโมทก็คือบทเกี้ยวพาราสีหรือครูเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบทจีบนั่นเองนะคะเป็นการแสดงความรักหรือพรรณนาบทโอ้โลมปฏิโลมนะคะของตัวพระตัวนางนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างจากเรื่องพระอภัยมณีเช่นเดียวกันนะคะถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทรไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมานแม้นเกิดในใต้ล่าสุธาทานขอพบพานพิศวาสไม่คลาดคลาแม้นเนื้อเย็นเป็นห้วงมหันนบ พี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉาแม้นเป็นบัวตัวพี่เป็นภูมิราเชยพกาโกสุมปทุมทอง เจ้าเป็นถ้ำอำไพขอ ให้พี่เป็นราชสีห์สมสู่เป็นคู่สอง จะติดตามสามสงวนนวลละอองเป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไปนะคะอันนี้ก็เป็นบทจีบนะคะที่พระอภัยมณีจีบนะคะยกเอาสิ่งต่างๆนะคะมาเปรียบเทียบกับนางนะคะ รสในวรรณคดีชนิดที่3นะคะพิโรธวาทัง คำว่าพิโรธนะคะแปลตรงตัวเลยนะคะแปลว่าโกรธ ไม่สบอารมณ์ส่วนวาทังนะคะแปลว่าวาทะ หรือว่าคำพูดนั่นเองค่ะ พิโรธวาทังนะคะเป็นบทตัดพ้อแสดงถึงอารมณ์นะคะที่ไม่พอใจ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธตัดพ้อประชดประชันกระทบกระเทียบเปรียบเปรยเสียดสีหรือว่าด่าว่าอย่างรุนแรงได้ทั้งหมดเลยนะคะพิโรธวาทัง นะคะตัวอย่างนะคะจากเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะตอนขุนแผนบริพาทนางวันทอง เมื่อแรกเชื่อว่าเนื้อทับทิมแท้มาแปรเป็นพลอยหงไปเสียได้ กาลวงว่าหงให้ปลงใจด้วยไม่ได้ดูหงอนแต่ก่อนมาคิดว่าหงเราจึงหลงด้วยลายย้อมช่างแปลงปลอมท่วงทีดีนักหนา ดังรักถิ่นมุจสินไม่คลาดคลา ครั้นลับตาฝูงหงก็ลงโคลน นะคะ ขุนแผนนะคะเปรียบเปรยนะคะว่านางวันทองนะคะตอนแรกคิดว่าหงแต่จริงๆแล้วนะคะ ไม่ใช่นะคะเป็นหง ที่ปลอมตัวมานะคะคือเป็นตอนที่ขุนแผนนะคะต่อว่านางวันทองนั่นเอง สุดท้ายนะคะชนิดสุดท้ายคือสัลปังคพิสัย เกิดจากคำสองคำนะคะคือคำว่าสัลละ ในภาษาบาลีสันสกฤตนะคะสระอะสระอานะคะมีความหมายเหมือนกันนะคะสัลละแปลว่าความโศกเศร้า ความเจ็บปวดพวกนี้นะคะ หรืออาจจะมาจากคำว่า สัลปะก็ได้นะคะแปลว่าการพูดจา บวกกับคำว่าองค์ คือบท แล้วก็บวกกับคำว่าพิสัย คือความสามารถ หรือจะแผลงมาจากคำว่าวิสัยก็ได้ นะคะที่แปลว่าธรรมชาติ สำหรับบทสารปังคพิสัยนะคะเป็นบทโศกเศร้านะคะกล่าวถึงอารมณ์โศกเศร้าอาลัยรักนะคะ ที่ เป็นบทคร่ำครวญนะคะหรือบทโศกที่จะต้องพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักนะคะอย่างเช่นตัวอย่างเช่น บทโศกของนางวันทองนะคะจากเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนขุนแผนพานางวันทองหนี ซึ่งเป็นการคร่ำครวญอาลัยรักต้นไม้ในบ้านของขุนช้าง แสดงให้เห็นว่านางนะคะไม่ต้องการตามขุนแผนไป แต่ที่ไปนั้นก็เพราะว่าขุนแผนร่ายมนต์สะกด ก่อนที่นางจะไปนะคะ นางก็ได้ ร่ำลานะคะ นางได้ร่ำลา ต้นไม้ ลำดวนเอ๋ยจะด่วนไปก่อนแล้ว ทั้งเกศแก้วพิกุลยี่สุนสี จะโรยร้างหางกลิ่น สุมาลี จำปีเอ๋ยกี่ปีจะมาพบนะคะค่ะ หรือว่าจะเป็นตอน ที่อีเหนานะคะ จะต้องจากนางอันเป็นที่รักจากวรรณคดีเรื่องอีเหนานะคะ ที่มีความว่า ว่าพลางทางชมคนานก โผนผกจับไม้อึงมี่ เบญจวรรณจับวันชาลี เหมือนวันพี่ไกลสามสุดามา นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตรา จากกระพรากจับจากจำนันจา เหมือนจากนางสการวาตี แขกเต้าจับเต่าร้างร้อง เหมือนร้างห้องมาหยารัศมี นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมา ตระเวนไพรร่อนร้องตระเวนไพร เหมือนเวนใดให้นิราศเสน่หา เขาโมงจับโมงอยู่เอกา เหมือนพี่นับโมงมาเมื่อไกลนาง คับแคจับแคสันโดษเดี่ยว เหมือนเปล่าเปลี่ยวคับใจในไพรกว้าง ชมวิหกนกไม้ไปทำทาง คะนึงนางพลางรีบโยธี จากคำประพันธ์นะคะก็จะเห็นได้ว่าอีเหนานั้นกำลังโศกเศร้าเสียใจอย่างหนัก จะเรียกได้ว่าอยู่ในขั้นโคม่าเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะไม่ว่าจะมองอะไรนะคะก็จะนึกถึงแต่นางอันเป็นที่รักนะคะ เหมือนเห็นนกนางนวลนะคะ ก็คิดถึงนะคะวันที่จินตราวาตีเนี่ยนะคะแนบนวลสมรนะคะแนบนวลแนบ นะคะอยู่กับอีเหนานะคะตรงนี้กวีจะเล่นคำว่านวลนะคะ จากกระพรากจับจากจำนันจานะคะก็คิดถึงนางสการวาตีเมื่อเห็นนกจากกระพรากนะคะก็คิดถึงการที่จะต้องจากลานางสการวาตีมา พอเห็นนกแขกเต้านะคะ ก็นะคะจับเต่าร้างร้องนกแขกเต้านะคะกับ เต่าร้างนะคะกับต้นเต่าร้างเนี่ยนะคะก็คิดถึงนะคะการที่จะต้องร้างห้องจากห้องนะคะของมายารัศมีมานะคะ คือไม่ว่าอีเหนาจะเดินทางไปตรงไหนนะคะ กวีเห็นสิ่งที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ ก็สามารถนำมาเชื่อมโยงนะคะกับความคิดถึงนะคะความโศกเศร้าเสียใจที่ต้องจากนางอันเป็นที่รักทั้งสามมาได้หมดนะคะได้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งนะคะนี่ก็คือเนื้อหานะคะของรสในวรรณคดี รสในวรรณคดีนะคะที่ครูอธิบายไปข้างต้นนะคะมีอยู่ทั้งหมด 4 ชนิดเป็นรสในวรรณคดีไทยนะคะ ถ้าหากนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนสามารถเขียนข้อคำถามนะคะแล้วส่งมาให้ครูได้สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ